Broken always to become a falling always. Looking for the wicked taste. Have you ever seen the dirty soul? Broken always to become.
ก็สวัสดีนะครับผมมาพบกับรายการนึกจะแดก ก็แดกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมเรามาอยู่ที่ร้าน Shabu De Bear นะฮะ ก่อนอื่นเลยเรามาเลือกคอร์สกันก่อนเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จัดเต็มนะครับผมเลือกคอร์สอ่าเจ็ดเก้าเก้านะครับผมแพลตินัมของที่นี่นะฮะ โดยจะมีในส่วนของแซลมอนซาชิมิแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อมาให้อีกสองตัวนะครับผม นี่ แต่จริงๆแพ็กเกจสามเก้าเก้าก็คุ้มแล้วแหละ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของผักสุขภาพมันก่อนเลยนะครับ โอเคสำหรับน้ำซุปผมก็จะมีให้เลือกอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับผมแต่เราเลือกมาเป็นน้ำซุปสุกี้นะครับผมแล้วก็น้ำซุป signature ของทางร้านนะครับ นี่ขาดไม่ได้ผมจิ้มไข่นะครับ โอเคเนื้อก็มาเสิร์ฟแล้ว ก็ขอแนะนำนะครับผมสำหรับร้านนี้ครับผมที่ Mega Bangna นะครับผม อยู่ติดกับตรงอ่าร้านสตาร์บัคนะครับผมนี่ เด็ดๆเลยก็จะเป็นอ่าเนื้อของที่นี่นะครับผมค่อนข้างเด็ดนะครับแนะนำนะครับผม หรือถ้าใครไม่กินเนื้อเนี่ยก็คือจะมีเนื้อหมูเหมือนเช่นกันนะครับผมก็มีอยู่หลากหลายชนิดเหมือนกันนะฮะ ที่ให้เลือกชิมนะครับผม แต่สำหรับสายเนื้อต้องมานะครับผมคุ้ม เท่าที่อ่าเคยกินมาหลายๆร้านนะครับผมก็คือร้านนี้นะครับผมเนื้อค่อนข้างดีนะครับผม กินแล้วค่อนข้างละมุนปากเหมือนกันนะครับ นี่ จิ้มกับตัวน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะครับผมหรือจิ้มกับน้ำจิ้มไข่ ดิบก็ได้นะครับ ว้าวฉ่ำ นี่นะครับผมแล้วก็คือในลายของซูชิก็มีเช่นกันนะครับผม มีให้เลือกหลากหลายแบบในแพ็กเกจเลยนะครับผม จริงๆสามเก้าเก้าก็จะมีซูชิอยู่ในแพ็กเกจมาให้ด้วยนะครับ นี่ ปลาไหลก็มีฟัวกราก็มีนะครับผม อันนี้แนะนำเช่นกันนะครับผมเป็นกุ้งแล้วก็ในส่วนของแซลมอนซาชิมินะครับ นี่นะครับผมสาวเนื้อกันใหญ่เลยนะครับผม จริงใน อ่าวงนี้ก็มีคนไม่กินเนื้ออยู่คนนึงนะครับผมแต่ อ่าเขาก็เพลิดเพลินกับเนื้อหมูของเขาได้นะครับนี่ นี่นะครับผม เนื้อให้มาค่อนข้างสะใจเลยนะครับผม อื้อหือ สงสัยต้องใช้ช้อนช่วยซะละ นี่นะครับผมกินกันจนน้ำจะแห้งแล้วนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับผมสำหรับร้านนี้นะครับผมในแพ็กเกจนะครับผมจริงๆผมว่ามากินสามเก้าเก้าก็น่าจะคุ้มแล้วแหละเพราะว่าอันนี้เป็นราคาพิเศษนะครับผมยิงอยู่ที่สี่เก้าเก้านะครับ โอ้ยเนื้อ นี่ชุบไข่นะครับผม นี่นะครับผมเนื้อหมูก็มีนะฮะ แนะนำเลยนะครับผมใครสายเนื้อมาทานกันได้นะครับผม โอเคครับผมของหวานก็จะมีในส่วนของไอศครีมนะครับผมแล้วก็โมจิหยดน้ำให้บริการด้วยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็อิ่มพุงแตกกันไปนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมกับ iSEEN Channel นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับผม